สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมบรรยากาศทะเลค่ะ วันนี้คลื่นเรียบ ทะเลไม่มีคลื่นค่ะ บรรยากาศดีค่ะ วันนี้พามาชมทะเลผ่อนคลายสบายๆค่ะ มาชมบรรยากาศสบายตาสบายใจค่ะทุกคน เพื่อความผ่อนคลายค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะทุกคน วันนี้เสียงธรรมชาติค่ะ เสียงไม่ปรุงแต่งภาพธรรมชาติเสียงธรรมชาติค่ะทุกคน เพื่อความผ่อนคลาย ฟังเสียงคลื่นกันค่ะ พามาชมทะเลภูเก็ต ทางนี้ฝั่งอ่าวฉลองค่ะ ฝั่งอ่าวฉลองนี้ฝั่งตะวันออก ถ้าฝั่งป่าตองนี่ฝั่งตะวันตกค่ะทุกคน คนไปเที่ยวส่วนมากเขาจะไปเที่ยวทางฝั่งป่าตอง ฝั่งกะตะกะรนค่ะ ถ้าฝั่งฉลองนี่ส่วนมากเขาจะไปเกาะค่ะ เขาจะมาลงเรือแถวฉลองแถวปลาไหลเพื่อไปเที่ยวตามเกาะต่างๆค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศที่ฝั่งอ่าวฉลองค่ะทุกคน ชมภาพไปเพลินๆนะคะทุกคน วันนี้ค่ะ ไม่มีอะไรมากค่ะ ขอให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามา จงพบแต่ความโชคดีนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านค่ะ เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมเม้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยค่ะ ชมภาพสวยๆกันต่อค่ะ เสียงก๊อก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 นั้นเขารู้สึกว่าเขาจะ ซ่อมเรือค่ะทุกคน แต่ไม่อยากตัดออกให้มันเป็นเสียงธรรมชาติค่ะ ชมธรรมชาติกันต่อค่ะ ชมภาพสบายตากันค่ะทุกคน ใครเหงาเหงาหงอยหงอย มาชมภาพนี้ได้ค่ะทุกคน วันนี้ทะเลเรียบจริงๆค่ะ ไม่มีคลื่นเลย ไม่มีลม ถ้าไม่มีลมทะเลมันก็ไม่ค่อยมีคลื่นเนาะ ชมบรรยากาศกันต่อเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ